นั่งเลย
ค่ะฉันนั่งเลยอะไรนะคะอ๋อว้าว
ไปนะ ได้ค่ะ
<laughs> Thank you.
มาค่ะกับงาน แซลมอน from Norway
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะได้มาเอ่อร่วมงานกับ Seafood from Norway นะคะ เอ็น เอส ซี เป็นปีที่สองค่ะ ก็เอ่อถือว่าดีใจมากๆ ได้เป็นเหมือนทูตระหว่างประเทศไทยกับนอร์เวย์ผ่านอาหารค่ะ ก็ในในแคมเปญครั้งนี้นะคะ จะเป็นการลงพื้นที่ที่เมืองไทยค่ะ ก็คือมีทั้งหมด สี่ ภูมิภาคค่ะ มีทั้งกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต แล้วก็ขอนแก่นค่ะ ที่พวกเรานะคะ Seafood from Norway จะลงไปแล้วก็เอ่อแนะนำหรือว่าเป็นการผสมผสานของอาหารไทยกับอาหารซีฟู้ดจากนอร์เวย์นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเอ่อเน้นไปที่แซลมอนนะคะ Fjord Trout แล้วก็ Norwegian Saba ค่ะ ซึ่ง Seafood from Norway เป็นคุณภาพแบบอันดับท็อปของโลกอยู่แล้วค่ะ มาจากแบบน้ำเย็นที่ใสสะอาดของนอร์เวย์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณภาพเขาดีมากๆ อร่อยมากๆอยู่แล้วค่ะ แต่ย่าเชื่อว่าทุกอย่างจะยิ่งแบบลงตัวแล้วอร่อยเข้าไปใหญ่เมื่อได้ผสมผสานกับอาหารไทยค่ะ ก็ในครั้งนี้จะเป็นการทำอาหารเอ่อพื้นพื้นที่พื้นเมืองค่ะของแต่ละจังหวัด
อืม
มาผสมผสานด้วยซีฟู้ดจากนอร์เวย์ค่ะอือฮึ
ซึ่งมัน ซึ่งได้ลองได้ลองไปแล้วบนเวทีสี่
ได้ ได้ได้ลองไปแล้วค่ะกับเชฟจิ๊บค่ะก็เอ่อเอ่อจริงๆสำหรับย่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนมีความแบบอยากจะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น อยากจะทานแบบเอ่อของที่มีคุณภาพ ซึ่งการเอาแซลมอนหรือว่าปลาที่เขาแบบคุณภาพดีมากๆมามาอยู่ในอาหารแทนอย่างอื่นค่ะ ก็จะดีสำหรับสุขภาพด้วยอือหือ
การันตีโดยญาญ่า
การันตีโดยญาญ่าค่ะ ซึ่งที่บ้านส่วนมากก็ทานปลากันเยอะค่ะ ซึ่งแซลมอนมันมันดีสำหรับสุขภาพดีสำหรับแบบทุกอย่างเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ทานกันเยอะๆนะคะ ถ้าทานแซลมอน trout ซาบะอะไรอย่างงี้ขอแนะนำเลยค่ะ Seafood from Norway ค่ะ
เอออ่ะล่าสุดก็น้ำตาแตกเนาะหลังจากไปอุ้มไปอุ้มหลาน
โอ้
อุ้มหลานมันเป็นความรู้สึกยังไงก่อน
ไม่รู้ว่างงตัวเองมากเลยค่ะ จริงๆเอ่อเพื่อนที่สนิทในในในชีวิตของย่าค่ะ มีแค่แบบสองคนค่ะที่มีลูกไปแล้ว แต่ว่าเขามีลูกช่วงโควิด ก็เลยเราไม่ได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบจ๋าก็คลอดลูกแต่เราอยู่ที่นี่แล้วเป็นลูกของเพื่อนคนแรกที่ได้อุ้มตอนที่เขายังแบบแบเบาะใช่ก็เลยแบบ <gasps> oh my god แบบรู้สึกว่าแบบ yeah connect ยังไงก็ไม่รู้ก็เลยร้องไห้
อ่าวินาทีสัมผัสสัมผัสแรก
ค่ะก็รู้สึกว่าแบบ tiny human like แบบแบบมนุษย์ตัวเล็กๆ
กับหลานเรา
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเงอ
มันทัดใจทำไมถึงถึงร้องไห้ขนาดนั้น
<laughs> ไม่รู้อ่ะหนูว่าเพราะว่าทุกคนบิวด้วยแหละอยู่ข้างๆอะแต่ไม่บอกฮือก็ฮือฮือใส่แต่ว่ารู้สึกแบบอย่างที่บอกค่ะคือยังไม่ได้ยังไม่เคยได้อุ้มเอ่อลูกของเพื่อน
อ๋อ อืม
ตอนที่เขายังแบบแบบ super baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาบิวอะไรเราเราถึงแบบเป็นอย่างนั้น
ไม่ไม่แบบว่าทุกคนก็แบบโอ้ ก็เลยไปกันใหญ่เลยค่ะ
เออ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 
ความรู้สึกแรกของเราตอนนั้นมัน
อือฮะ
มันเป็นยังไงพี่ยา
ไม่รู้อ่ะคือเอาเอาเอาจริงๆนะคะเหมือนแบบเรายัง คนในบ้านหรือว่าครอบครัวค่ะแบบเขายังไม่ได้แบบพี่สาวก็ยังไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็น baby คนแรกที่เราได้อุ้มที่มาจากแบบกลุ่มที่อยู่ในชีวิตเราที่ที่เป็นคนที่สำคัญสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ก็แสดงว่าส่วนตัวเราก็คือแบบชอบเด็ก enjoy
Enjoy กับเด็ก baby
ได้อยู่
เออ
<laughs> ค่ะ
ไม่ไม่อยาก คิดคิดภาพตัวเองอะพอแบบน่า ในอนาคตนะถ้ายาย่าเป็นแม่คนน่าจะแบบอินมากๆเลยใช่ไหม
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะอือฮึก็อยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ
อืมอืม เออ
เราเรา ลองไปทดลองเลี้ยงหรือยัง
You know อ๋อไม่ค่ะ
อุ้มเหรอ
ใช่แบบแบบชั่วคราวได้แต่ว่าถ้าให้เลี้ยงทั้งวันอ่ะไม่เอา
อ๋อ มีคนมาถามเยอะไหมเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็น moment นั้น
ไม่ค่ะเอาจริงๆแบบแบบถ้ารู้จักย่า ดีๆค่ะก็เป็นคนที่ชอบร้องไห้กับทุกอย่างอยู่แล้วค่ะก็หัวเราะก็ร้องไห้อะไรอย่างงี้อือหือ
อืม เออเออ คือ emotion มันได้เนอะณณวินาทีนั้น
ใช่ค่ะอือหือ
เออแล้วอนาคตมีความแบบว่า มองไว้ไหมว่า
อืม
ย่าจะลูกย่าจะต้องเป็น
เออ
baby ที่น่ารักมากอะเออ
ไม่อืมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วนั่นนั่นก็คือแบบแบบเอ่อเป้าหมายของชีวิตก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วอือหือ
อืม
แต่พี่ณเดชน์เขาก็ชื่นชมบอกว่าย่าเป็นแม่ที่ดีได้นะถ้าแบบว่าเห็น
ใช่ เขาชมไหม
Thank you
เราไม่ชมกลับเหรอ
ค่ะก็ก็จริงๆเอ่อก็เป็น topic ที่คุยกันมาเรื่อยๆเลยค่ะว่าแบบถ้าถ้า เอ่อคนที่แบบอายุเหมือนพวกเราที่กำลังตั้งใจว่าจะสร้างครอบครัวกันนะคะวิธีที่ดีที่สุดในการเลี้ยงลูกในแบบยุคนี้จะต้องแบบมี mindset อะไรกันบ้างเป็น topic ที่คุยกันบ่อยมากๆเลยค่ะอือฮึ
คือช่วงนี้เหรอเฉพาะช่วงนี้หรือว่านานมาแล้ว
แบบแบบอู้แบบ สักพักหนึ่งแล้วค่ะว่าแบบ
เออ
เราต้องศึกษาอะไรบ้างเราต้องแบบ
อืม
สร้างความมั่นคงในตัวเองเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ต่อไปยังไงคือคุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ก็คือ deep talk ไปเลยเรื่องนี้
Yep, always always deep talk ค่ะถ้าคุยเรื่องแบบแบบถ้าเราจะมีครอบครัวกันอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเราวางแผนไว้ทุกอย่าง
รู้สึกว่าการเติบโตของแบบมนุษย์มันสำคัญค่ะก็เลยแบบแบบเป็น
อืม
topic ที่ไม่เคยคุยกันเล่นๆอะอือหือ
โอ้
<laughs>
มัน มันชัดเจนมันมั่นคงมากแน่นอนถ้า
ใช่ค่ะก็ก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันไม่มันไม่ใช่
เออ
topic ที่แบบแม่เรามีกี่คนกันดีอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากคุยแบบนั้นค่ะแล้วส่วนตัวค่ะอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วแผนอน แล้วแผนอนาคตนางมันชัดเจนมากขึ้นแค่ไหน
อืม มันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบแบบเป้าหมายสุดท้ายอยู่แล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ plan อะไรกันเลยค่ะเอาเอางานแต่งงานให้ได้ก่อน
โอ้โห
ยากยาก
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเพราะว่าเพราะว่ามันมันคิวคิวมันแน่นอะเนาะ
เออเออก่อนจะไปข้ามเรื่องนั้นนะ เอาเป็นเราตาลมดัง
ใช่ค่ะ
คิวมันแน่นอะเนาะเข้าใจได้
Yeah.
เออ
<laughs>
แล้วแล้วแต่แต่แต่ละคนก็น่าจะแบบเป็นพ่อเป็นแม่ที่มั่นคงแน่นอนสำหรับสำหรับลูกคนนี้ต้องแบบ
That's the plan ค่ะ That's the plan ค่ะอือหือ
อืม อืม
เพราะว่าวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนาะคือแน่นอนน้องออกมาก็คือห้าปี
อือหือ หวังว่าค่ะ
หวังว่าลูก
ก็ก็คุยกันตลอดว่าแบบแบบใครจะเป็นคนแบบดูจากทรงแล้วใครจะดุกว่ากันอะไรอย่าง
อ่า
เออ
เงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งก็น่าจะเป็นยากตรงนี้เลย
เออ
เอา
เนี่ยพอน่าจะค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
เออเพราะเขาบอกแล้วเขาพี่เดชเขาบอกนั่นเดชเขาบอกว่าเขา spoil แน่นอนแน่
อะไร
ลายนี้
<laughs> เชื่อค่ะ
ส่วนตัวมีมีมีชอบน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายคะหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นใน part ของ
อยากได้ทั้งสองค่ะอือหือ
ย่าเอง อ่าให้เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
รับมือได้ใช่ไหม
ได้
ใช่ไหม
ได้
คิดว่าไหวใช่ไหม
ได้
เราไม่เราไม่แข่งกับคิมเบอร์รี่เนาะหรือว่าให้ฐานะไปก่อน
โอ้ให้ให้ให้เขาไปก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้คุยกับคิมเรื่องนี้เลยค่ะ
อยากอยากรู้ว่าจริงๆหลายๆคนเดี๋ยวนี้แบบยังไม่ได้แต่งแต่ว่าเรามีการไปฝากไข่อย่างนี้เรามีคุยกันบ้างไหมหรือว่ามีการไป
อือหืออือหือ ก็จริงๆเอ่อไม่แน่ใจว่าว่าแบบตอนที่ถ่ายหนัง Fast and Feel Love อะค่ะจริงๆ topic ของหนังเรื่องนั้นนะคะเกี่ยวกับเหมือนแบบแบบผู้หญิงที่โตแล้วแต่ยังแบบยังไม่ได้วางแผนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตั้งแต่เล่นหนังเรื่องนั้นน่ะก็คุยกับหมอไว้แล้วเลยว่าแบบเดี๋ยวจะไปฝากไข่ค่ะเมื่อแบบรู้สึกว่า
ทำให้เราวางแผน
like mentally ready แบบ physically ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะแบบไปฝากไข่อะไรอย่างงี้
เพราะว่าเมื่อเราพร้อมปุ๊บเราจะได้แบบเริ่มดำเนินการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเรา plan ไว้ช่วงไหน
ปีนี้ฝากไข่ปีนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ช่วงช่วงช่วงไหนคะ
ปีนี้ฝากไข่
ใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะปลายปีค่ะเพราะตอนนี้ยังยุ่งอยู่
ปลายปี เราเตรียมสุขภาพยังไงบ้าง
อืมก็คุยกับเพื่อนๆว่าเขาทำยังไงกันแต่ว่ามันเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบแบบไม่ได้อยากให้แบบแบบสาวๆทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแบบน่ากลัวหรือว่าต้องแบบต้องแบบแบบ plan อะไรเยอะแยะมันมันไม่ได้ต้องทำอะไรมากแบบแค่อาทิตย์หนึ่งของชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าว่า
อือฮึ
อย่าง
แสดงว่าเราก็มีแบบเห็นภาพแล้วเพราะว่าเราเตรียมจะไปฝากไข่แต่ว่าเราเห็นภาพตอนที่เราเป็นคุณแม่ไปแล้ว
ไม่เห็นภาพขนาดนั้นน่ะแต่ว่าแค่รู้ว่าแบบแบบแบบวิทยาศาสตร์ข้างหลังสิ่งนี้คือยิ่งฝากไข่เร็วยิ่งดีแค่นั้นเองค่ะ
อ่า
อย่างเราคุยเรื่อง
โตแล้วอ่ะเรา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 ต้องเริ่มคิดเรื่องแบบซีเรียสแล้ว
เออโตเนาะ ไม่ชินเหรอรู้สึกไม่ชินเหรอ
<laughs> ไม่ค่อยค่ะ
เออ เอออีกเรื่องหนึ่งบ้านที่เขาใหญ่กำลังกำลังสร้างเหมือนเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ค่ะก็ ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะอือหือ
อืม คุณแม่บอกว่าเร็วอยู่พอสมควร
เร็วค่ะเร็วมากๆค่ะก็น่าจะปีหน้าได้อยู่ค่ะอือหือ
เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
ตาม plan ค่ะรู้สึกว่าแบบได้ทีมที่ดีมากๆเลยรู้สึกว่าโชคดีไปหมดเลยอือหือ
ทำบุญด้วยอะไรคะทำไมแบบการสร้างบ้านถึงราบรื่น
เพราะหลายๆคนชอบเจอ
I don't
ได้ขนาดนี้
ปัญหาเออ
know แบบ แบบทุกอย่างแบบแบบลงตัวไปหมดเลยคุยนิดเดียวแบบทุกคน
เออ
get หมดแล้วแบบมันไปได้เร็วมากๆเลยค่ะ
ต้องถามนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหากับเรื่องผู้รับเหมาใดๆต่างๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
รับมือยังไงทำไมถึงได้ตาม checklist ได้ขนาดนี้
โชคดีเลย
I don't know แบบโชคดีจริงๆค่ะแล้วแบบแล้วแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบออร์แกนิกค่ะว่าไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ดุใช่ไหมคะ
ย่าไม่ดุแต่แม่ดุ
โอ้
เออแรงกลัวไหม
แม่ตามแม่ตามช่างตลอด
แม่ตามเช็ค
เหมือนไม่ต้องตามด้วยซ้ำค่ะเลยทุกอย่างมันแบบแบบ smooth อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ทำบุญดีทำบุญเยอะๆถึงจะได้แบบสมมุติขนาดนี้ใช่ไหม
<laughs>
เออ
เดี๋ยวนะ
อยากอัปเดตเรียเดตนิดนึงเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะก็ก็จริงๆก็ แบบขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเขาแบบ
มันมันมีช่วงหนึ่งที่เขาเครียดเนาะ
<laughs> อย่าง โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วค่ะก็เขาเขาก็แบบแบบจริงๆละครเวทีมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขามากๆก็รู้สึกว่าทุกวันนี้พี่แบร์ก็ตั้งใจแบบแบบโอ้โหแบบศึกษาฟังพอดแคสต์ทุกเช้าเลยค่ะว่าแบบทำยังไงให้ร่างกายหายเร็ว
หลังจากที่แบบเกิดเรื่องอ่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาก็พยายามให้ทุกอย่างแบบแบบเอ่อการ recovery smooth ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะอือฮึ
ต่อบทกับเขาบ้างไหมระหว่างที่เขาพักฟื้นอยู่เนี่ย
อืม ไม่ได้ต่อบทค่ะแต่ว่าก็ก็ก็ฟังเขาแบบวอร์มเสียง
ร้องเพลง <laughs> มันจะเป็นแนวไหนคะโฮโฮตลอด
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ยังพยายามอยู่เรื่อยๆค่ะ
ความความตั้งใจเขามันแบบ
สูงเนาะ
passion กับเรื่องเนี่ยเขาแรงมากยิ่งพอได้เบรกได้แบบก็แต่ว่าย่าก็เป็นกำลังใจที่ดีให้เขาใช่ไหม
อือฮึ ค่ะหนูถือว่าหนูเป็นพยาบาลที่ดีมากๆค่ะ
นี่ เคลมไปเหรอ
เคลม
เออ ยังไงบ้าง
ก็คือพี่แม่เอ่ออุบัติเหตุมือขวาค่ะก็ทำอะไรได้ยากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดขวดทุกอย่างให้
ค่ะ
เราเปิด
เราเป็นมือขวาเขา
<laughs> อู้ชิ ก็เป็นมือขวาให้เขาอยู่ค่ะย่าแต่ว่าโชคดีมากๆพี่แบร์เหมือนแบบ athletic wise อะค่ะเขาแบบเขาพร้อมพอสมควรก็เลยมือซ้ายแข็งแรงอะค่ะอือฮึก็แบบใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ
หรือเปล่า
เอ่อ ถ้าเป็นหนูหนูคงลำบากกว่า
อืมอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเก่งทั้งสองมือในทุกอย่างเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอลูกอ้อนเขาบ้างไหมเวลาวันวันที่เขาแบบมือใช้การไม่ได้ใดๆเขาอ้อนยังไงบ้าง
เหมือนเขาไม่อ้อนค่ะรอบนี้เพราะว่าเหมือนแบบเขาแบบ
หรอ
เขา take responsibility สุดๆว่าแบบ
เออ
ฉันต้องหาย
โอเคฉันต้องแบบใช่ใช่ค่ะอืมไม่ไม่มีแบบอืม
ต้องแข็งแกร่ง อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะอือหือ
เออเออ กลัวเราเป็นห่วงใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะหนูว่ารู้สึกว่าแบบแบบด้วยจิตใจเขาอะค่ะเขาอยากจะแบบเขาอยากหายแล้วอะไรเขาแบบ
ก็อยากหายแล้ว
I'm okay I'm okay แบบทุกอย่างจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
เลย
กลายเป็นไม่มีคนซักผ้าเลยไม่มีคนหิ้วตะกงตะกร้าไปซักผงซักผ้าแล้วว่า อ้าว
<laughs>
จะไม่ได้
จำได้ค่ะ
เออ
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรป้าสำรวยเป็นคนซักผ้าให้เราค่ะ
เออ คุณป้าสำรวยเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
โอเคไหม ขอบคุณค่ะยาย่า
ขอบคุณ